สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะจ๊ะ ใน random หัวข้อที่ว่า ค่ำคืนนี้นะโอ้เอาค่ำคืนนี้ เขาอยากพูดอยากคุย หรืออยากบอก อะไรคุณนายค่ะ มาดูกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะจ๊ะ อุ้ย คุณดูสิ Two of Cups เขาอยากบอกว่ารักคุณน่ะนะ อยากบอกว่ารักอะ เนี่ยอยาก action อยาก action อะไรบางอย่าง อยาก action ก็คืออยาก บอกว่า ถึงแม้ว่าจะห่างไกลกัน ถึงแม้ว่ายังพัฒนาความสัมพันธ์อะไรไม่ได้ แต่เขาก็อยากบอกว่าเขารักคุณนะ ในสถานการณ์ที่แบบว่าแอบรักแอบชอบเนี่ยเขาก็อยากที่จะ take action นะ อยากจะบอกความรู้สึกนั่นเองนะ หรือว่าในสถานการณ์ที่รักกันแล้วก็แบบ อยากจะบอกว่ารักมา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 กอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่แบบจบกันไปห่างกันไปนะบล็อกกันไปเนี่ยก็ประมาณว่า เขายังรักคุณอยู่นั่นเองนะอยากเปิดเผยความในใจ แต่ไม่กล้าเปิดเผยนะ อยากที่จะได้พบได้เจอกันนะคุณนะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะเดินทางมาเจอคุณ หรืออยากจะได้ติดต่อสื่อสารกับคุณทางไหนทางหนึ่งก็ได้ที่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณนะและได้บอกความรู้สึกนะ ทุกวันนี้เขาก็แบบส่องคุณนะส่องแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะบอกว่าเนี่ยส่องกันอยู่นะ หลงรักมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะบอกอย่างนี้นะ แต่ว่าก็ไม่กล้าบอกหรอกก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างนี้นะ แต่ยังไงก็ยังรักอยู่ยังรักอยู่แอบเก็บไว้ในใจแล้วก็เป็นคนในความลับของกันและกัน อยากจะบอกว่าคุณทำไมดูนิ่งจังก็เลยไม่กล้า action อยากจะถามด้วยนะอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะคุยอะไรก็บอกว่าอยากจะบอกว่า เนี่ยแอบรักมานานแล้วชอบอ่ะ ชอบมากๆเลยอ่ะรักอ่ะ ทำไงอ่ะถึงจะได้บอกทำยังไงถึงจะได้ take action ดู คุณน่ะนิ่งจังเลย no สน no care เขาอะไรแบบเนี้ยแบบว่าไม่ได้สนใจเขาหรอกอะไรเงี้ย นะไม่ได้ชอบเขาหรอกเขาก็อยากจะบอกคุณว่าอย่างเงี้ยคุณนะชอบเขาไหมแต่เขาน่ะชอบคุณมากๆเลยนะถึงขั้นแบบรักเลยแหละ จริงก็ไปปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณนะคะแต่ว่าสรุปแล้วก็คือเขาอยากบอกรักนั่นเองในค่ำคืนนี้นะคะมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกด้วยนะคะด้วยไพ่ Love นะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกในค่ำคืนนี้เนาะ มาดูซิ I still love you even though our love for it all to can be fulfilled. ฉันน่ะยังคงรักคุณเสมอนะ ถึงแม้ว่าความรักของเรานะ ไม่สมหวังก็ตาม อ้าวทำไมไม่สมหวังล่ะทำไมไม่สมหวังล่ะจ๊ะอ้าวเป็นเหนอไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ นะ ก็คือเขาก็คืออยากบอกรักนั่นแหละ อยาก action อยากบอกรักนะ รักทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าไม่สมหวังอะไรแบบนี้ โอ้ยมันเศร้านะ มาดูซิเขาอยากบอกอะไรอีกนะ I will send my love to you in the night นะ ฉันน่าจะส่งความ รักไปให้คุณในยามค่ำคืนนะ โอ้ เนี่ย เห็นไหมเขาอยากจะบอก แล้วก็อยากส่งความรักไปให้คุณในยามค่ำคืนด้วยนะ I wish to love and always love ฉันน่ะอยากจะรักแล้วก็รักตลอดไป เขาก็แบบยืนยันว่าเขายังจะรักคุณอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าความ สัมพันธ์มันจะไม่สมหวังก็ตามอะไรแบบนี้นะเออ Every time I see you I fall in love all over again ทุกทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณนะ ฉันเหมือนตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าในค่ำคืนนี้นะ เหมือนกับเขาอยากบอกรักคุณมากๆเลยอะ่ะ เออ แล้วก็อยากบอกว่าตกหลุมรักคุณทั้งๆที่รักมานานแล้วรักอยู่ หรือว่าจะรักตลอดไปอะไรเงี้ย แบบเห็น story ของคุณเห็นอะไรก็แบบตกหลุมรักอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ เอ้ย อิจฉานะ I say goodbye even though my heart did want to ฉัน ต้องบอกลาทั้งที่ใจไม่ต้องการหมายถึงนะความสัมพันธ์นี้มัน take action ไม่ได้ ไม่สมหวังอะไรเงี้ยเขาก็จำใจต้องบอกลาไม่ได้ ไม่ต้องการอยากห่างไกลกันนะ I love you unconditionally ก็ เขาก็อยากจะบอกว่าเขารักคุณโดยปราศจากเงื่อนไขเลยแหละ แบบไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูซิว่าไพ่ การ์ดแทนใจนะคะ จะมาบอกว่าเขาอยากฝากมาบอกคุณว่าอะไรอีกนะคะ ในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียวเขารักคุณคนเดียวนะ ขอให้เชื่อนะจ๊ะ อย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพนะ คุณอย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะว่าเขารักหรือไม่รักคุณ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณน่ะ no สน no care เขาไง คิดว่าคุณไม่ได้รักเขา แต่เขา หรือว่าคุณอาจจะคิดอย่างไงก็ได้ เป็นสับกันเป็น vice versa ได้นะคะสลับกัน หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขารักคุณนะ เออ แต่อย่าไปตัดสิน คนเพียงแค่ภาพนะ ไม่ได้อยากได้อะไรเลย นอกจากหัวใจของเธอ อุ้ยอิจฉานะชื่นชอบเธอนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแห่งรักนะเขาอยากจะบอกอย่างนี้นะไม่ได้อยากดราม่านะแต่มันเจ็บจริงๆอ่ะเขาอยากมีการเปลี่ยนแปลงแห่งรักก็อยากได้รักกับคุณนั่นแหละในค่ำคืนนี้อยากบอกรักคุณมากๆเป็นไพ่ที่แบบอยากบอกรักมากๆนะ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอนั้นน่ะฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญว่าหวานกว่านี้มีอีกไหม หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะก็จบไปนะคะในแรนดอม เขาอยากจะบอกอยากจะพูดอยากจะคุยอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีซีซี